ถ้าฉันเสียแล้วค่อยมีเมียใหม่อย่าหยามน้ำใจในเมื่อฉันอยู่ทาง ขอร้องเธอนะอย่าให้น้ำตาร่วงหล่นเพราะผู้ชายหนึ่งคนที่ฉันแทงปานดวงใจถ้าฉันได้ไหมให้ตายดีกว่าความเลวความบ้าแล้วคุณจึงค่อยทำตอนยังมีชีวิตฉันไม่อยากคิดอยากจำกับความเจ็บช้ำเพราะคนที่มาเป็น รอง ว่าไม่บอกไปมาเป็นน้อยบอกไว้เป็นหลวงสิกเจ้าตำแหน่งบอกให้แพงใหญ่ที่พื้นเมียหน่อยหักห้องใจมาพองเปิดฟองรักรักรีบย้ำยังดีกว่าเห็นของอายจะตายเสียดีกว่าอยู่ให้มัวจนทุกข์มาเหยียบย่ำหัวใจจะมีเป็นร้อยเป็นพันทำไมมีฉันก็ไม่ว่าอะไรก็ร้องเถิดตำแหน่งเมียใหญ่อย่ามายกให้ฉันไม่น่ามีตาไม่ปรารถนาเลยคนเคยรักกันดีดียกจากเป็นความรักสามีไม่แต่จิตนี้ยังไม่เสียดายความยานว่าจะเป็นเมียหลวงใจความจริงนั้นผู้ชายแต่ฉันนี้ทนไม่ได้อยากทำลายค่ากันทั้งเป็นก็อยากเห็นทั้งก็อยากบอกให้กันละน้อยเห็นกับบังเอิญเคยเห็นก็เลยมีเรื่องจะเสีย เมียคนนี้ไม่ต้องการจะเป็นสะพานหรือบันไดให้ใครข้ามมาบ้านหลังนี้เราได้อาศัยใช้การถูกสร้างมันมาด้วยมือของเราสองคน ให้น้องคนให้พี่ก่อทานบ้านใหม่แล้วพาเข้ามาอาศัยก็ไว้ที่ข้างเดือนเราแบ่งที่นอนหมอนมุ้งจากห้องนี้ไปให้เขาบ้านห้องเก่ายังไม่ช้ำเหมือนคนยัง วันนี้ฉันมีสองคน โอนเอานี้เปิดใจการไม่ตายจะไม่ไม่ซ้อนก่อนนั้นบอกว่าเลยให้น้อยอยากเสียตำแหน่งเมียหลวง นางขอ เป็น
จากแก้มสกาวเดือน สารงานก่อนลำต่อสีเพลงหนุ่มกตัญญูเสียงอมตะ มานะเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ มาต่อกันแล้วกันครับ น้อยใจบ้านเพ นาย หลอกลวงมาแล้วมากมายพี่ให้เป็นชายคนที่เท่าไรนอน สักคนตอแลหลอกและแม้คนที่รัก มันปวดใจนักเพราะรักเขาใจบอกตายตายจริงๆตายจริงๆถ้าไม่แยกทางคืนเชื่อนางตอแลขี้โกง ลงใจสางก็เป็นหัวทางเพื่อจะได้เจ้าใจลงใจสางก็เป็นหัวทางเพื่อจะได้เจ้าใจไม่ยังทับเวลาเหยียดใจเจ้ากระดังกิ้งตั้งก็กิ้งละพ้นแม่เป็นบวันตอนนี้ที่ใจสร้างสร้างดอเลเท น้อ ใจมันแทบขอบคุณครับ เชื่อเธอฉันต้องนอนกลางคืนไปควงชายอื่นโดยไม่ซับหน้ากัน บอกว่าฉันจะเห็นรักเปรียบดังรองเท้าพออยู่นี้เช้าคู่นี้เก่าก็เปลี่ยนไปพลัน สมองของเธอฉันตามไม่ทัน ปวดหัวทั้งวันเพราะคนตอเล เป็นพันแพ้พนักมันไม่ได้เสลยให้เมื่อยเป็นพันแพ้พนักมันไม่ได้เสลยให้เมื่อยคนละไปกับมันมาทั้งเจ้าวิลีเท่าเดี๋ยวนี้คงมาจากอายเดี๋ยวมันใส่กันการจะไม่มีทางแยกผู้หญิงตอนแล้วอ่อนแอเหมือนมันมาลาย ผู้ชายคนไหนจะไม่ได้ควงกับหลอด สมองของเธอหนักว่าฉลาจรชนกันวนรถวิ่งมาลายกัน ชนกันวนรถวิ่ง มาลายกัน เหม็นป่ะ โอ้ย ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
สารต่อที่สองนางเอกสาวน้องใหม่ เอมมี่เอมิกา น้องเบียร์วิภานันท์
ป้าคือลองมวนแต่ว่า ลมพัดมาวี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 และทางกันสีงานประธานนาดู น้ำหมอกเขาสูนพูนทิ้งเย็นลอยใจลอยคอยแฟนน้องหนาวอยู่ข้างในหัวภาพใหญ่ไอ้อุ่นบอกเพื่อ แฟนฟังลำปีนี้อยู่หน้าเวทีบอกมีแฟนฟังลำปีนี้อยู่หน้าเวทีบอกมีแฟนอยากหมดติดแฟนอยากอายเป็นฝ่ายทาง ลมพัดฟ้าไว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 พี่ไปอ้อมแขนผมทับผมใจ โอ้ลมหนาวเบิ่งอายกอดเจ้ามา โอ้ลมหนาวเบิ่งอายกอดเจ้ามา นักน้องห้องให้ใจขาดนา ดู ก่อนอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ สาวสาวและความบนเชื่อเมื่อใจวันละมาลอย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 อยากให้น้องมาคอยและคนทางงามยามกันนั้นลืม เที่ยวงานหาดพังงามที่ทำฟังหุ้งแก้มเข้าไป กับกำลังทำมองไม่ได้หวัง ที่ตั้งสีเสื้อ ผู้ชาย ละอาย ลมพัดมาไว้ไว้
น้ำใจสักการเจ้าหลับ
คือมาเข่าหมู
หนาวหนาวทั้งพี่คุณที่นี้น้องอยากบ้านเขาบอกว่า
มันไปทำไมวะ
เจ้าหลานทานกันแฟนก็มีอ้อมแขนคุ้มหักคุ้มใจ โอ้ลมหนาวเบิ่งไอ้ โอ้ลมหนาวเบิ่งไอ้ พัดลมไทยใจตลอดนะ แก้วแก้วเสียงไม่เสียงไม่
เอาแดนเซอร์ แดนเซอร์จ้า เดี๋ยวพี่บ้าสิเล่ากูบ้างแล้วมาดีเด้อ นางซักมือสะเกินเด้อจ้า อุ้ยตกมาปีนี้เป็นบ้าอีหลีเด้อ พี่นางก็คือสิปัวว่าเศร้าหลาเป็นแล้วเป็นเลยว่าจัก โอ้ยแต่ยังหายืนซื้อกระดิ่งดองดองอยู่นี่สงสัยมันติดเสื้อว่าจัก ก้าวถึงแก้วน้ำมา อยู่บ้านป่านกขาดอน จ้า บ่มีไผสิอ่อนซ้อนว่าโตเป็นคนให้หน้าตาเบิ่งบ่ได้ไผเห็นกะไล่คา เขาเอิ้นอีนามาแต่ยังน้อยดอกไว้ทน จากยอมได้สิหลุดพ้น จ้า ยามใดสิหลุดพ้น จากบ่วงนเว้นกำเอ เนื้อตัวดำเกินคนส่วนหัวเป็นคือหมา ถ้านั่นคือพี่มายามไปมาเอ้ยอยากเต้นดอง อยู่ดีๆก็อยากมองเป็นเสียงมา ให้เพิ่นฟัง น้องละคนเด้อ โอ้ยนาโอ้ยน้อ แต่นา แม่ แก้วงามบ่จ้า งามบ่ โอ้ย สวยสวยที่สุดในหมู่บ้านบ่แม่ เดา เดานั่งไหนกับว่ารุดเดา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 นั่งไหนกับว่ารุดเดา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 นั่งไหนกับว่ารุด
เจ้าแน่ ไหนก็หอนตาเอา
แม่ หนูก็แก้วนามี
มา
หนูก็แก้วนามาอยู่กลางป่าดอกขาดอนนะกระทั่งเป็นเรือนอนอยู่มาแต่ยังหน่อย ใครไม่ยังก็คอยพักกันแซวพักกันว่า เขาเอิ้น หน้าม้ามาแล้วตั้งแต่โน้นโอ้ยเทปมันคือย่านเหือแม่จ๋า
เออ
แม่
แม่นหยังล่ะ
โอ้ยแก้วมีเรื่องสิมาซอ
เรื่องหยังล่ะลูกล่ะ
อุ้ยหมู่บ้านนี่แก้วเก็บว่าวได้
เก็บว่าวได้มาติ
จ้าจัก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 ว่าวหมาตัวไหนดอก
แม่
หมากับพี่บ่าวติ
หมากับพี่บ่าว
อยู่ข้างเถียงนาเฮา
ไปเอามาเบิ่งไป
ถ่ายอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวแก้วมาให้เบิ่ง
นั่นแม่นบ่ล่ะ
ไปไม่อายโห
ไปวะ
ตามหามาสามมื้อสามคืนแล้วนี่
เป็นตาเห็นบ่ล่ะนี่ว่า
หาบ่ยากดอกว่าเฮาน่ะแปลก
ๆ เอาเรียกคนไปถามมาก่อน
ถามแม่ใหญ่เบิ่ง แม่ใหญ่ แม่ใหญ่
มันหยังล่ะฮะนี่
แม่ใหญ่หยังมาเฒ่าแท้บัด
โอ้ สะเทือนแม่ใหญ่ผมมันก็เลย
ปิดแม่มึงอีก
นั่น มาแล้วมาทำ
เห็นว่าวอยู่ไอ้ตกมาทางนี้บ่
ว่าวอะติ
เออ มันขาดตั้งเมื่อคืนเนี่ย ลมแฮงๆ
โอ้ย ว่าวหือกล้วยคือสิขาด
ว่าวกางเกงในแดงๆ ไหม
เฮ้ย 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 นี่ละ นี่ละ แม่นบ่ ว่าเป็นของพระโอรสแท้เลยนี่แหละ ไปบอกพระโอรสเร็วๆ เร็วๆ
พระโอรส
เออ เออ
ปลากระเบนนี่ละ
นั่นๆๆ ว่ามึงเป็นไงล่ะ
โอ้ เห็นแล้ว โอ้ย แม่นแท้ๆ เลยเนี่ย
ผมว่าเป็นแม่นล่ะ อยู่กับผู้สาว
มันคือผู้สาวบ่
เออ ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง
เอาคือว่าลูกครึ่ง
สงสัยสิเป็นเนื้อคู่พระองค์แหละ มันผมสีแดง
แต่ผู้งามอยู่พระองค์ แต่ว่าเป็นกุยๆ ยังไง
เอาคือว่าจั่งซั่นเนาะ
ครับ
หมูแดง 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 เด็ดเดียว เด็ดเดียว
ผู้สาว
เด็ดเดียว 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 เด็ดเดียว
ผู้สาว
จ้า
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ตัวยังวะ
มีเหยียบเถือก
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย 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 โอ้ย
ยังอ่ะ
เดี๋ยว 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 หมู่เจ้าพากันแล่นเฮ็ดหยัง
ก็แล่นหนีผีกระสือดงกันแล้ว
อยู่ไสผีกระสือดงน่ะ
นี่
ไสล่ะ
นี่
โอ้ย เบิดบ้านเบิดเมืองนี่พี่น้องชาวแคนขอนนี่
ยังบอกแก
โอ้ ขอนแก่น พี่น้องนี่ เขาเจ้าซาเขาเจ้าลือผู้ใด
ว่า
ว่านี่น่ะงามที่สุดในหมู่บ้าน
โอ้ย อย่าว่าเถอะ
อุ้ย จะแม่นตาพูดถึงของ จะแม่นดูผิด
ดูถูก มันหายใจทางใดก็ว่าฮะ เบิ่งจังหนึ่งว่าแม่นปลาดุกส้นเขื่อนนี่เลย ไปเสนาบาทเลย
โอ้ย เป็นหยังล่ะ
ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว นี่ละสาวซาสาวลือ
เออ ให้ฮู้จักไว้แน่
เบิดซ้ำสูงเขาก็ซา
งามเนาะ
ว่าอีนางหน้าม้านี่นะ มันน่าจะได้ขึ้นมาเนี่ย เอาใหญ่ๆ เนาะ ยามใดนี่
มันฉีดยาไป เขาได้ฉีดยาด้วย กัดกัด
อุ้ย ระวัง ระวัง ระวัง
โธ่ สร้างกล้าเว้าเนาะ
เออ
คำกะนามา สองคำกะนามา เห็นว่ามันหน้า
แบบนี้เด้อ หมีมันใหญ่อยู่ได้สิบางบ่
เออ
อ้าว
โอ้ ยเด็ก
โอ้
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าตกอีหลีเนี่ยเนาะ
ตกจากมือแล้ว
ดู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 เธอทำ
เนี่ยกูว่าโอ้ย
ทำไมถึงทำกับแก้วได้
ไปไป ไปลงนรกซะเธออีกแก้วฉันจะลงโทษเธอ
ไปเลยไปเลยไปเลยไป
ไปไปเลย
นี่มัน
ว้าย
ที่เก่าเวลาเดิม
มันไม่อยากพ่อขาดหรอฮะ ส่งมาขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เออ
ไม่ แก้วเป็นผู้ใดกัน เรานี่แก้วเป็นคนเก็บได้มันก็ต้องเป็นของแก้วด้วยเว้ย ที่มาจูเอาอยู่ของในจังไหน
เกิดมาก็เห็นตาจานบิน มาบ้านนี่เคยเห็นเกิดบินมา
เว้ยพี่น้องซ้ำซุ่มนี่
ซับสูง
ส่งเป็นอย่าง
โทรศัพท์
ศูนย์เนี่ยวันนี้
ข้าเจ้าซาข้าเจ้าลือมาก็มีแต่อีนี่ละงามมูมูยี่สิมาหาว่าปากหนูขนาดนั้นเลย
เออ
ห่วย
เอาขึ้นมาถอ
ส่งมาขึ้นมาเถอะ
เฮ้ยเจ้าเป็นไผกันฮะเจ้ามันประตูมาเจ้าของฮะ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  ปากบ่
ฟังไว้ดีเด้อ
จ้าเออ
โดยเฉพาะเจ้าวินาศนามาเอ้ย
จ้า
เขาเองนี่ล่ะ
ไผล่ะ
คือพระโอรสปิ่นทอง
ได้ยินชื่อแล้ว
พ่อรถเป็นทอง
เอา
พ่อรถเป็นทอง
เออ
ผู้มาชักว้าวว้าว
ว้าย
จ้าจ้า
นั่นเนี่ย
ผู้มาแลนวาว
แนวมาเลย
พ่อรถเป็นทองผู้มาแลนวาว
เออ
สบายบางคนดีค่ะเสด็จพี่
ไปจ้องเส้นนั่นเนี่ยเดียว
ไว้ตามใคร
และในตอนนี้
ตอนไหนล่ะ
ตอนนี้ล่ะ
ไปตัว
อะไร
ไปสอนเนี่ยเดี๋ยวถึงปี
บอกมามึงน่ะห่อไปเนี่ย ห่อดีๆนะ
ไม่ได้จำนะ
แค่หลุดปวดอยู่
แค่รู้กูก็กินแล้วนี่ละ
และในหัวใจอีแก้วหูละว่าเพิ่นเป็นไผ
แม่นคนอยู่บ่
แต่ว่าในหัวใจสิคิดหาเด้อทั้งแก้ว
คนอย่ามาขึ้นมา
แก้วสิลอยนักเล่น ทั้งหัวแขนว่ายอม
ไม่ได้กินผงชูรสได้เกลืออยู่
กินหลายก็มู จานบิน ใจเย็นสวัสดีจ้า
โอ้ย
ไปแล้ว
ว่าเห็นที่พี่เป่าเนี่ยนะ
ฮะ
ผีเป่า
พี่เป่าอ่ะ
เออ
หมูมันน่ะ
ว่ายอมอ๋อ
โอ้ย
ต้องรับต้องรับปากสักก่อนเด้
จะรับปากยังอีกปะเนี่ย
เอาต้องรับปากสะก่อนตามคำแก้วนี่บอกสิเอาให้ลงส่งคืนบ่ตกลงสิทิม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เถียงกันน้ำไม่อยากอยู่
โอ้ยเนาะ
มันสิเห็นอีหลีบ่เฮ้ย
มันยังหาซื้อยากอยู่
ว่าเสือลองว่าเป็นหยัง
โอ้ยอย่ามาไก่ได้ทอมมิ้นดุย
อย่ายังใจ อีนางแก้ว
เนาะ
พอละ
แม่นยังอีก
ข้าอยากได้วางขึ้นเนี่ย พระองค์ต้องให้คำมั่นสัญญาลากปากกับแก้วก่อนได้ปะล่ะ
ไหน ภาษาละปากซื่อๆมันสิอย่างอีหยัง
เออ
พร้อมเป็นหนึ่งกษัตริย์ตัดแล้วบ่ขึ้นคำแน่นอน เจ้าต้องการหยังอยากได้หยังบอกเข้ามาเลยหาให้ได้สุอยาง
อีนี่บอกว่า
<laughs> อีหลี
อันคือจังจีเนาะ
โอ้ยอย่ามาไก่เลยทอมมิ้น
อันแก้วอยากจะให้พระองค์นี้ให้แก้วไปเป็นพระมเหสีในเวียงในวังนำได้ไหมพี่คะ
ไป
ว้าว ฮะ
สักว่า
ป้าพ่อ
เอามาเลยมารถยิ่งกล่าว
หาเรื่องตายบนครอบครัวนี่ฮะ
บ่รอดหรอก
หาสั่งสอนมาได้เลยนี่นะ
จัดการมันเนี่ย
ว่าโอ้ อีนั่งนะว่า
จ๋า
ว่าแบบนี้นะ
โอ้แบบนี้ละ
มึงเดี๋ยวกับกูบ่ฮะฮะ
เอามันโหลด
โอ้ย เอาทางอีแก้วกันแล้วเอาออกกันนี้มาแล้ววะ
ว้าย
เร็ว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  เร็ว
โอ้ยเนาะ
บ่รู้ลูกบอกอหย่างจักอย่าง
ว่าจังหนึ่งตำไปจังหนึ่ง
โอ้จังนึงจำไปจังนึง
เออ เถียงก็บ่ต้องไปกันเถอะมึงนะ
โอ้ยขันเถียงคนแพ้นี่เป็นไข่รอด
หัดเด้อ
โอ้ยบอกเคยจะเทือตัวละ
หัดเจียมเนื้อเจียมตัวสบาย
มาจังหวะ
หัดตักน้ำใส่กะโหลกจะงอกดูมั้งหัวงอก
โอ้
โอ้ย
ย จะว่าไอ้ตักน้ำโอ้ย
เป็นหยัง
แต่สมือนี่ก็น้ำว่าอาบอยู่
เออ
โอ้
อย่าให้ตักก็น้ำนะ
มันเป็นหยังก็ว่า
ตักยังไงก็ร้อนเจ้าของยังนั่น
โอ้ยกูให้
มันก็เป็นตลอดอยู่ดอกกูหายปะนี่ เถียงมึงข้าบ่ต้องไปอีหลีนะมึงเนาะ เถียงดีๆยังสิ เว่าดีๆแบบนี้นะ มึงไม่อยากข้อมึงขาดเหรอฮะมึงไม่อยากข้อมึงขาดเหรอ
เนี่ย
โอ้ย มันไม่ที่สุดเลยวันนี้ฮะ
มาสูตร
จะเป็นมักซุกดีนะนี่นะ
คนบ้า
ตั้งมึงเนี่ย ระวังข้ออีแก้วขาด
ด้วย
ก็บ้าบอขาดอันไหนมันสิขาดก้อนกัน
มันว่าจะสั่ง
เดี๋ยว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 
เอา
เออ
ไทยบ้านซัมซุงนี่
สามสูงเป็นไปแล้วมันเนาะ
อันเดียวกันเพิ่นว่ามันบ่าย่อง
เออบอกดีๆบอกย่องเอาสั่นบอก
ย่องเอากันย่องคนที่บ้าไหม
มันมวนมันมวน
เออ
นี่อีผู้ให้
โอ้ยก็จะเป็นผู้ใดหนังสือยังมาอยู่พระองค์
ย่องยังไม่เคยย่องคนผู้ให้เนาะเออ
ย่องคนผู้ให้มันก็ต้องย่องดีๆน้องสาวคนงาม
ฟังเลย
นั่นละ
ตัวงามตัว
เอาอี
เอาย่องพี่บ้าเนาะ
ละสาวคนงาม
ว่าแล้ว
ยาหอน
โอ้ย
จักกี่หอนเนี่ย
อยากเป็นพระมเหสีดีบ่
โอ้ยอยากเป็นแล้วเนาะ
เอาสิ
พระองค์
ถามปุ๊บตอบปั๊บ ตอบได้ให้เป็นเลย
อีหลีแม่นบ่
เออ
เออ
เดือนกุมภาพันธ์นี่มีจักมื้อเอา
โอ้ย
คือไงเนี่ย
ผู้ใดจะตอบง่าย ภาษาเดือนกุมภาพันธ์
28
20 24 25 26 27 28 24
ไปย้อนไปยังไง
30 30
จักมื้อก่อน
30 มื้อ
มา 30 มื้อ เอาจังซี่
ไม่ได้ล่ะ
วันที่ 30 กุมภาพันธ์สิมาขอเอา
มันบ่มี
ตัวมันน่ะ ตกลงว่า
ตกลง
กับเกียร์
แม่ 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 เออ 30 เด้อ 30 เออ ได้ ได้ ย่างไปกันเด้อ อามาตย์ทหาร หมู่เจ้าได้ยินเต็มสองหูแล้วแม่นบ่
เต็ม เต็ม
ฮู้จักบ่ว่าไผเนี่ย
ไผ
ทำความเคารพพระแสงหีนะนี่ มกรา กุมภา มีนา เมษา มกรา กุมภา มีนา เมษา
เศร้าเนี่ย เอาละ รับปากแล้ว ส่งว่าขึ้นมา
หอมแก้มแก้วจักบาทหนึ่งก่อน
โอ้ย
หอมหลด
บาดเดียวจะได้เม็ดคุยมันเนี่ย
มันจะสีใดวะ
เอา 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 เอา
มาจำต้องพระโอรส
เป็นบ้าเบิดครอบครัวเนาะนี่ก็ได้
เดียวเดียว
พระองค์
เป็นหยังอีก
พระองค์ให้คำมั่นสัญญากับแก้วแล้ว พระองค์นี่คืนคำบ่ได้เด้
มันก็เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าบ่หอมได้บ่
บ่ได้แล้วเนาะ
ป๊าด
บ่หอมบ่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
สวนเร็ว
หอมไปถึงกษัตริย์ สิมาให้หอมแก้มต่อหน้าประชาชนเลย จังซี่ได้จังได๋เอา ฮะ คนหลายๆ เนี่ยฮะ
โอ้ย ก็พี่น้องนี่แหละเป็นพยานให้นะนะ
เอาสิ
จังได๋ล่ะ
คันอยากได้พยาน โอ้ คันอยากเป็นพยานดีๆ เนี่ย ไปถามอีพ่ออีแม่ด้านหน้าเวทีเบิ่งเอา